ประกาศจาก Roblox News ขณะนี้ได้มีคนร้ายออกอาละวาดในเมือง ฮีโร่ทุกคนรวมตัวด่วน
เฮ้ย พี่เอก
หืมว่าไง
ประกาศข่าวจาก Roblox News อ่ะเขาบอกว่าตอนนี้มีเหตุด่วนเหตุร้ายอ่ะ ต้องการฮีโร่ไปช่วยเหลือ
ฮีโร่อย่างพี่เอกเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องไปช่วยทันเวลาแน่นอน
งั้นพวกเราไปกันเลยดีกว่านะ
ไปกันเลยเหรอ
ไปกันเลย
นี่มาแล้ว
ไปกันเลย
ไปกันแล้ว มาแล้ว นี่ ฮะ
พี่เอกเป็นอะไร
พี่เอกเหรอ พี่เอกเป็นวันไง พี่เอกมาในธีมวัน
วันอะไร
วันพันแมนวิเลย
เดี๋ยวนะ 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 พี่ฝนเป็นนี่เลย Wonder Woman มีท่าเปล่าเดี๋ยวขอกดท่าหน่อย
มันมันก็วันเหมือนกันอ่ะ เรามีวันเหมือนกันอ่ะ ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมทุกคน
เอางี้ดีกว่า ไปเร็วเข้า ตอนนี้
นี่
เพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือ
แล้วยืนเต้นอยู่ทำไมล่ะนี่เหรียญอะไรเนี่ย
ไปเร็วเข้า เหรียญฮีโร่ไง
ฮะ โอ้ไป
ไป พร้อมยัง
พร้อมแล้วนะ
ตะลุย
โชะ
ทางไหนเนี่ย
อ้าว ทางไหนเนี่ย ทางนี้สิ
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
โห ทำไมบ้านเราสูงจังเลย
กว่าจะออกไปนอกบ้านได้สงสัยวันนี้ทั้งวันก็ไม่ไม่ถึงแน่นอนเลยอะ
เนี่ย พอดีพี่เอกฝึกหนักไปหน่อยดูหัวดิ
ทำไมอะ
หัวล้านเลย
หัวล้านเลยเหรอ ดูดิ โอ้โห อย่างเท่เลยอะโบ้ปุ๊กปิ๊กดูดิ
เออพี่
เฮ้ยผิดช่อง
โบปุกปิ๊ก <laughs> ใช่ที่ไหน ไหนโบ ไหนโบ
โบ โบไม่มา
ดีนะปุกปิ๊กอยู่ได้สองช่อง เอาไปกันดีกว่า โอ้โห
จอร์จ นายไม่โกรธฉันใช่ไหม ไม่โกรธหรอกพี่ฝน
เฮ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ อ๋อ เปล่า พี่ฝนเหยียบพี่เอกนี่เอง
เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยแผ่นดินไหวจริงๆพี่เอก
อ๋อเหรอ
แผ่นดินไหว
มันโดนดาวไง มันเลยสั่น
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไป ต้องรีบออกจากบ้านก่อนเร็วเข้า โอ้โหน้ำซึม
แล้วใคร เดี๋ยว เราจะไปช่วยใครเขาได้เนี่ย
ฮะ
ท่อน้ำบ้านเรารั่ว
ท่อน้ำที่บ้านยังซ่อมไม่ได้เลยอะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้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 
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ย มิสเตอร์โรบอกแมน
คนนี้เหรอ
ใช่นี่คนนี้ดิ คนนี้
เอาคนคนนี้
บอกว่าอะไรเนี่ยพี่เอกเร็ว
เขาบอกว่า ตอนนี้คุณมีพลังของฉัน ใช้ความเร็วสูงสุดของคุณเพื่อเข้าสู่เมือง และให้แน่ใจว่าหลีกเลี่ยงอุปสรรคได้
โอ้โห นี่เราได้รับพลังมาจากซุปเปอร์ฮีโร่โรบอกแมนงั้นเหรอ
แล้วนี่ฮีโร่อะไรเนี่ย
งั้นเรารีบไปกันเถอะ ได้รับพลังความเร็วเหรออุ้ยสุดยอด
เร็วเหรอ
สุดยอด สุดยอด
ทางนี้ทางนี้
นี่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 
เฮ้ย ไปแล้ววิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้
อืม
ได้รับพลังความเร็วจริงๆด้วยอ่ะ
นี่ปรี๊ดปรี๊ดไง
โอ้ลื่นปืดลื่นปืด
มาแล้วถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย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 
โดดโดด โดด
พี่ฝน ระวัง น้ำรั่ว
เออมาเร็ว มาเร็ว
อืมอืมเรียบร้อยทุกคนเข้าเมืองแล้ว
มาเร็ว ถึงแล้ว
ถึงเมืองแล้ว ไปทางไหนอะ
ต้องรีบไป ต้องรีบไป ทางไหนเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ทางนี้นะ
เร็วเข้า
ไปเลย
พี่ฝนวิ่งเร็วๆกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ
ได้เท่านี้แหละเดี๋ยวก่อน
ได้เท่านี้อะจอร์จ
หนักหนัก
หนักชุด
นี่มาแล้ว จะเข้าเมืองแล้วพี่ฝน
มาแล้ว เข้าอุโมงค์
ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลืออะไรนะพี่เอกโอ้นี่ไง
นี่ไงนี่ไงรีบไปแล้วอุ๊ยทำไมพี่เอกติด
พี่เอก
ฮะ
ซุปเปอร์ฮีโร่โรบอกแมนก็บอกว่าตอนนี้ถนนได้ถูกปิดเอาแล้วอ่ะ
ใช่แล้วพลังของเขาคือกัปตันบล็อกบล็อกบล็อก
กัปตันบล็อกงั้นเหรอนี่ไงกัปตันบล็อก
พื้นนี้พื้นที่นี้ไม่มีขีดจำกัด
นี่ไงกัปตันบล็อกบล็อกเอาไว้แล้ว
โอ้โหเขาบล็อกเอาไว้แล้วเหรอ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วเราต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ
เออ เราต้องอ้อมไป
อ้อมไปทางไหน
เขาบล็อกไว้อะเราจะไปทางไหนได้เราต้องไปทางนี้ดิพี่ฝน
ทางไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ลงรูเหรอ
เขาเรียกว่าทางรถไฟใต้ดินอ้าว
อุ้ย อ้าวแล้วทำไมพี่ฝนอยู่ที่เดิมอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้วนี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวโอ้ยแผ่นดินไหวอ่ะให้แผ่นดินไหวอีกแล้วแผ่นดินไหวอีกแล้ว
โอ้ ย อะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้รีบข้ามไปฝั่งตรงข้ามเร็วๆเข้าพี่ฝน
เดี๋ยวระวังระวังตรงนี้มันอาจจะมีกับระเบิด
อันนี้คืออะไรใครทำกระเป๋าหล่นเนี่ย
กระเป๋าหล่นกับระเบิดนะดิ
โอ้ย โอ้โหพี่เอก
เรียบร้อย
พี่เอกกระแทกกระเป๋าเข้าไปตอนนี้ โอ้โหปวดหัวเข่า
พี่ฝนบอกแล้วว่ากระเป๋าพวกนี้มันมีกับระเบิด
กับระเบิดอะไรมันกระแทกแล้วมันหนัก <laughs> นี่เราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ต้องเข้าท่อแอร์เหรอ
เร็ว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  ใช่ใช่ใช่แต่ว่าท่อแอร์ตรงนี้มันเป็นเขาวงกตซะด้วยสิ
อือหือ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไปทางนี้
ทางตันทางตัน
ทางตันมาทางนี้ดิ
ทางตันต้องไปทางนี้
นี่นี่นี่ตามมาตามอาจารย์อาจารย์ไซตามะมานี่ทางนี้
แล้วนี่ แปลงร่างยังไงทำไมผมร่วงหมดเลยเนี่ย
ก็ไซตามะไงฝึกหนักผมร่วงเลย
ทางนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอทางออกแล้ว โอ้ดังวืบเลยอะอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้วอ้าว
แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกกลับมาที่เดิมอ่ะ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอีกแล้วแผ่นดินไหว
โอ้ยพี่ฝนอยากกระแทกพี่เอกดิ
โอ้ โอ้ เฮ้ยแผ่นดินไหวอีกแล้ว
มาทางนี้แล้ว
เฮ้ยมันกลับไปที่เดิม
อ๋อทำไมเราโดนผลักกลับมาที่เดิม
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเราโดนผลักกลับไปที่เดิมแสดงว่ากัปตันคนนี้จะต้องมีพลังมหาศาลแน่นอนเลยอะ
ก็เขาบอกอยู่ว่าเขากัปตันบล็อก
เออกัปตันบล็อกจะต้องบล็อกเราเอาไว้ไม่ให้ไปช่วยเหลือ
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่มีปุ่มอะไรน่าสงสัยมากพี่ฝน
ปุ่มงั้นเหรอ กดไปแล้ว
กดแล้วโอ้ย
เฮ้ยเราจะต้องขึ้นไปบนรถไฟ เร็วเข้าพี่เอกรีบไปรีบขึ้นรถไฟเร็ว
หน้าพี่เอกติดปุ่มอยู่แป๊บนึง
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
รถไฟกำลังกำลังเดินออกไปจากชานชาลาแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในรถไฟที่มันอือเออรถไฟวิ่งเออโอ้โห
เฮ้ยรถไฟวิ่งอือ โหทำไมมันสั่นจังเลยอะ
พี่เอก
ฮะ
ข้างบนมันมีกระแสไฟฟ้ารั่ว
เอาไม่เห็นนะเนี่ยเกือบไป
ระวังระวังระวัง
ฮึบ
ระวังให้ดี
เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยดูเขามาเล่นลูกข่างลูกดิ่งกันตรงนี้
ลูกขากโอ้อันตรายอันตรายต้องหลบต้องหลบต้องหลบนี่หลบแล้วเรียบร้อยหลบแล้วไปแล้วอ้าว
โอ้ ยหัว หัว
พี่เอก ทำไมอ่ะ
หัวโนเลย
หัวโนเลยเหรอโอ้รถไฟรถไฟวิ่งรถไฟวิ่งโอ้รถไฟวิ่ง
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนสำรวจก่อน
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะไปใหม่แป๊บนึงนะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกชานชาลาแล้วพี่เอกตอนนี้รออยู่นานเร็วๆเข้า
เออ เดี๋ยวดิเขาเคลี้ยงมาโดนหัวพี่เอกไง
กัปตันบล็อกเนี่ยเขาบล็อกเราแม้กระทั่งบนรถไฟได้ด้วยงั้นเหรอ
โอ้ย มันมันวิ่งไม่ออกพี่ฝนเออ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเร็วๆถึงแล้วถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เราจะต้องออกไปจากสถานีรถไฟเพื่อขึ้นไปบนบนเมืองอ่ะบนถนนน่ะ
งั้นเราก็กระโดดไปบนของกินนี่แล้วกันเอ้ย
นี่ไง
ทำไมพี่เอกถึงล่วง อะไรกันเนี่ย
มาเร็วเข้าแสดงว่าโดนกัปตันบล็อกเขาบล็อกเอาไว้อะดิ
ถึงไม่ เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เฉยเลย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โห
เฮ้ย
กัปตันบล็อกไร้กาจมากเลยอะจับคนมาขังเอาไว้อะ
อันนี้มันฟอสซิลใครเนี่ย
เออจับเอาไว้แล้วก็แบบไม่ให้เขากินข้าวแน่นอนเลยอะเขาเหลือแต่โครงกระดูกอย่างเดียวเลย
เดินระวังนะพี่ฝน
ในนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
มีสบู่สีเขียวอันนี้น้ำอะไรอ่ะเฮ้ย
น้ำสบู่เหรอ อะไรอ่ะโดนไม่ได้เหรอ
พี่เอก เหยียบโดนน้ำเมือกสีเขียวเข้าไป
โอ้ ดีนะ ฮึบที่เรามาช้า
ซะอย่างนั้น
มาเร็วเข้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่เอก กำลังค่อยๆไหลลงไป
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยประชาชนไม่ทันต้องรีบไป
นี่ กำลังมาใจเย็นทุกคน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่มาแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ มีท่อแก๊สรั่ว
แล้วมันจะไปยังไงอะ
พี่ฝน พี่ฝนพี่เอกระวังให้ดีตรงนี้ท่อแก๊สรั่วแล้วมันมีพิษด้วยนะ
เราไปไงได้เนี่ย
เราก็ต้องค่อยๆไปไงนี่ไงไปได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคนมาเร็วมาเร็ว
หยุดก่อนหยุดก่อน
มาเร็ว
ไปแล้วเหรอ
เออไปเลย
ไปได้เหรอ เอาไปก็ไปเฮ้ยโอ้โห โถเอ้ย
อะไรเนี่ยทำไม Wonder Woman เป็นพลังเทพไม่ใช่หรอ
เออรอเดี๋ยวนะกำลังจะลงไป
อ๋อ
โหดูดิพี่ฝนตกแมปเลยเหรอ
เออว่าแต่ว่าพี่เอกก็อยากฝึกแล้วยังมีผมอยู่เหมือนเดิมเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ไม่มีผมอ่ะ
นี่ไง ตกแมปอีกแล้วอะตกแล้วยังเข้าไปไม่ได้เลยอะตอนนี้ทำไงเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวก็มาได้รอสักครู่
รอสักครู่เหรอ
ครู่ใหญ่ๆ
ตกหลายรอบแล้วอะทุกคน
ทำไงอ่ะมีคนตกมาแทนพี่ฝนน่ะ
ใครตกมาแทนอ่ะ
เพื่อนนะเพื่อน โอ้ยสั่นไปหมดเลย พี่ฝน
พี่เอกพี่ฝนตกลงมาแล้วลงมาอยู่ในตัวเมืองเลยอะ
เออพี่เอกได้ยินเสียงดังปึ้งพี่เอกเลยปีนบันไดขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าให้กัปตันเขาบอกว่าให้เราค้นหาสมุดสมุดจดของตำรวจเหรอ
สมุดโน้ตบุ๊กของโจร
ใช่ใช่ใช่ ของโจรเหรอ
ใช่ให้เรา
เพื่อให้ตำรวจ
ให้เราให้เราผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นี่เจอแล้วหนึ่งอัน
ค้นหากี่อันอ่ะแปดอันเหรอ
แปดเลยเหรอ
โอ้ตั้งแปดเลยเหรอโหอันใหญ่มากเลยอะสมุดจดของโจรเหรอเพื่อให้
โอ้โห นี่นี่นี่พี่ฝน
ตำรวจเขาทำงานง่ายขึ้นใช่ป่ะ
นี่เดธโน้ตเหรอ
ไปแล้ว
อ้าวทำไมพี่เอกยังเป็นศูนย์อยู่อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก็บไปแล้วอ๋อเอาไปให้ตำรวจต่อ
อ๋อต้องให้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไปให้เลยไปให้เลยเก็บให้ครบเก็บให้ครบ
อื มแบบนี้นี่เอง
โตรงนี้ก็มีอ่ะ
อะไรกันเนี่ย
ต้องวิ่งกลับไป
ฮึบ
คุณตำรวจเขารออยู่อ่ะ มันเป็นเบาะแสที่เขาอ่ะจะให้นักสืบเขาทำงานได้ไง
ว่าแต่ว่าทำไมเล่มมันใหญ่จังเลยอ่ะ
จะได้มองเห็นชัดๆไง
อ่าคุณตำรวจเอาไปคุณตำรวจมีหนวดด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้อีกแปดอันเลยเหรอพี่เอกเพิ่งได้สามอันเองพี่ฝน
พี่ฝนเพิ่งได้สามอันเหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกเราทำความดีเพื่อประชาชน
โอ้
เก็บสมุดโน้ตแค่นี้เรื่องเล็กจิ๊บจ้อย จิ๊บจ้อยกระจ๋อยหลอย
เราเราเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ต้องมาเก็บสมุดโน้ตเหรอเนี่ย
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อีกสี่
โอ้โห
โอ้เพื่อนก็เก็บส่งกันใหญ่เลยอ่ะ
เพื่อนวิ่งไปวิ่งมากันใหญ่เลยนะเพื่อนนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยจะครบแล้วพี่ฝน
อีกนิดเดียวเท่านั้น
นี่พื้นที่นี้โดนบล็อกอ๋อนี่เราอ้อมมาทำไมเนี่ยโอ้โห
โอ้กัปตันบล็อกนี่ร้ายกาจมากเลยอ่ะ
บล็อกแล้วบล็อกอีก
บล็อกเราไม่ให้ไปไหนเลย
นี่กัปตันบล็อกว่าแต่ว่าเหลืออีกสองอันเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ไง
พี่เอกเจออีกหนึ่งอันแล้ว
ฮึบ
อีกหนึ่งอันอยู่ตรงไหนกัน
หาได้ทั้งหมดกี่อันแล้วอ่ะ
เจ็ดอันแล้ว
เจ็ดแล้วเหรอ พี่ฝนก็เจ็ดเหมือนกันแล้วอีกหนึ่งอันไปไหนอะเนี่ย
นั่นนะสิอีกหนึ่งอันคุณควรเข้าร่วมกลุ่มอยู่ไหนกันเนี่ย
อันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย
อันสุดท้ายอยู่ที่ไหนกันเนี่ยไม่มีแล้วพี่ฝนตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว
ต้องมีสิ หรือว่าจะอยู่ในนี้ นี่ไง เข้ามาในนี้เร็วมันมีประตูอยู่ที่เราสามารถเข้าไปได้
ไหน ประตูแอปแอร์อยู่ตรงนี้
นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ เก็บได้แล้ว
เอ้ยขอเข้าไปด้วยเพื่อนจะผลักเราดิ
เก็บออกมาแล้วพี่เอก พี่ฝนตอนนี้จะเอาไปให้ตำรวจแล้วล่ะ
เพื่อน อ้าวเพื่อนเพื่อนผลักเราพี่เอกเลยติดอยู่เนี่ยเอ้ยอย่าล็อกเราไว้เราจะรีบไปเอา
เฮ้ยเราโดนกัปตันบล็อกอ่ะ ดูดิ ไม่ให้เราออกไปไหนอ่ะ
มันบล็อกไปบล็อกมาอยู่เนี่ย
กัปตันบล็อกบล็อกเราอ่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห สั่นสั่นสั่นตลอดเวลาเลย
เอา ไม่บล็อกธรรมดาด้วยเขาถีบกลับมาห้องเดิม
กัปตันบล็อกบล็อกตลอดเวลาเลยเนี่ย
เฮ้ยเหลืออันเดียว
ผ่านแล้วผ่านแล้วพี่เอกพี่ฝนผ่านแล้ว
เพื่อนขอไปด้วยฉันอยากไปด้วย
แล้วเราต้องไปทางไหนต่ออ่ะ
ไม่รู้พี่เอกยังไปไม่ได้เลยอ่ะอ้าวหลังจากที่เราค้นหากันมานานตอนนี้เราได้เบาะแสของโจรร้ายแล้วนะ
เบาะแสพวกนี้เราสามารถเอาไปให้ตำรวจได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ว่าแต่ว่ามันอ่านว่าอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าเราอ่ะนะจะต้องออกตามหาโจรพวกนั้นให้ได้อ่ะดี
อืมไป
นี่ไงนี่ไง
พี่ฝนเอาละเขาบอกว่างานวิทยาศาสตร์กำลังเกิดขึ้นข้างในให้แอบเข้าไปหาด็อกเตอร์อีวิล
ด็อกเตอร์อีวิลงั้นเหรอแล้วด็อกเตอร์อีวิลเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรที่มันน่าสงสัยแน่นอนเลยอ่ะ
ในโรงเรียนน่ะ น่าจะใช่นะมา
งั้นเราก็ไปกันเถอะ
พี่ฝนเราไปกันดีกว่า
มาเร็วเข้า
เพื่อน เพื่อนไม่ยอมไปคนเดียวอ่ะเพื่อนรอเราไปก่อนด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอเข้าไปดูหน่อยสิงานวิทยาศาสตร์โรงเรียนนี้เป็นยังไงมั่ง
ให้ไปติดต่อด็อกเตอร์อีวิลงั้นเหรอ
โอ้ยทำไมพี่เอกเปิดประตูไม่ได้สักทีเนี่ย พี่ฝน
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
เอ้ย ไปก่อนเลยพี่เอกกำลังจะวิ่งไป
เนี่ยนะ งานวิทยาศาสตร์
ไหน กำลังไปใจเย็นๆมาแล้วจ้า อ้าวเพื่อนเป็นไรอะ
พี่เอกมาดูอะไรนี่เร็วเนี่ยเหรองานวิทยาศาสตร์ทำไมมันมีแต่หนังสือกระดาษยังลบดินสอวางเกะกะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไหนอะ เออพี่เอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าด็อกเตอร์อีวิลวางกองไว้ป้องกันเราเข้าไปแน่นอน
ป้องกันเราเข้าไปเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ฮึบไปแล้วพี่เอกเร็ว
เอ้ยพี่เอกโดนอะไรเนี่ย
พี่เอกพี่ฝนเจอด็อกเตอร์อีวิลแล้ว
พี่เอกกำลังไปนะรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เพื่อนเพื่อนมาตัวแตกต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ ถึงแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ด็อกเตอร์อีวิลอยู่นี่ต้องข้ามสะพานน้ำไป
ไหน ด็อกเตอร์อีวิลเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว มาแล้วโอ้โหดูท่าทางแล้วอ่ะหน้าตาน่าจะร้ายกาจน่าดูอ่ะ
อืม
นี่ไงด็อกเตอร์อีวิลเขาผสมยาเอาไว้อ่ะแล้วก็ทำให้โลกใบเนี้ยนะโดนบล็อก
โดนบล็อกเลยเหรอ
ใช่แล้วอุ้ยเขากำลังจะหนีเราจะต้องไปช่วย
เขาขโมยยาไปด้วยอ่ะพี่ฝน
จัดการ ใช่แล้วไปเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วขึ้นฮอขึ้นฮอ เร็ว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 
กำลังมาเดี๋ยวก่อน
ด็อกเตอร์กำลังจะหนีขึ้นฮอแล้วเราจะต้องปีนขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว
ไหนอะข้างบนน่ะเหรอ
นี่ไงนี่ไง
ไปทุกคน
เฮ้ยเร็ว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 ตำรวจกลายกลายร่างเป็นซอมบี้แล้วเนี่ย
เอาตำรวจทำไมเป็นซอมบี้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยโดนยาเข้าไปอ่ะ
โอ้ยเขาคงโดนยาเข้าไปแล้วนี่เราโดนจับขังเหรอ
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงอ่ะเรา
แสดงว่าพลังของพวกเราอ่อนแอเหรอ
เขาบอกว่าให้ให้เราอ่ะช่วยกันผลักออกไปอ่ะ
ต้องต้องดันประตูออกไป
เนี่ยดันตูไว้นี่นี่นี่ให้เราแบบกดคลิกคลิกอย่างเงี้ยเหรอ
เร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ ได้แล้วออกมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่
เร็วเร็วเร็ว
นี่นี่นี่มันต้องมันต้องหักกี่อันเนี่ยพี่ฝน
เร็วเร็วเร็ว สามอันสามอัน เฮ้ยดูดิ ตำรวจก็บอกว่าเราไม่มีทางที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตำรวจโดนสะกดจิตอยู่อะดิ
พี่เอกกำลังหักลูกกรงอยู่แป๊บ
มาเร็วเข้า
ทำไมออกไม่ได้หักลูกกรงไม่ได้สักที
โหกองเอกสารตรงนี้เยอะชะมัดเลยอะ
พี่ฝนทำไมพี่เอกทะลุออกมาไม่ได้
ทำไมอะโดนพลังสะกดจิตของด็อกเตอร์อีวิลเหรอ
อ้าวเพื่อนซีมองเท่งได้ไงเนี่ย
มาเร็วเข้า
หรือพี่เอกจะต่อยโดนเพื่อนไปกันนะ
ออกมาได้เปล่า
เนี่ยพี่เอกพยายามจะหักลูกกรงอันสุดท้ายมันไม่ออกอ่ะ
สามอันเองหมดแล้วนะ
ล้อมันออกไม่ได้อะทำไงเดีย
อันข้างๆที่เมาส์อ่ะอันข้างๆเมาส์อ่ะ
อ้าวโอ้โทษที
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ได้ดูอันนี้ เอาละไปลุยกันต่อดีกว่า
มาทางนี้รีบไปรีบไปเร็วๆเข้าพี่เอกเร็ว
มาแล้ว
ไปเร็วๆกระโดดข้ามน้ำอันนี้ไปโอ้เออโอ้โห
ไหนนี่อะไรเนี่ย พี่ฝนระวังตัวนะอ่ะฮะ
โอ้เฮือ บ่วงสัจจะของพี่ฝนแหลกสลายไปเลยอะ
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
ไปเร็วพวกเรา
ไปเราต้องไปต่อระวังนะตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งปฏิกูล
โอ้โหมันมีหนอนงอกออกมาด้วยอะ
เออถ้าเราโดนเข้าไปเราต้องแย่แน่ๆ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะเฮ้ยดูเหมือนว่าเรากำลังจะได้ออกไปจากที่นี่ต้องขึ้นอันนี้ไปเฮลิคอปเตอร์เร็ว
นี่ไงให้รีบขึ้นไปเร็วเราไปเข้าไปในเมืองพี่ฝนเร็ว
ไปพวกเราลุย เราลงมาแล้วเราไต่ไอ้นี่มาแล้วไต่เชือกเฮลิคอปเตอร์ลงมาแล้วพี่เอกโอ้ยติดติดติดโอ้โหกัปตันพลังบล็อกนี่สุดยอดไปเลยอะบล็อกเราทุกสถานการณ์เลยอะ
มาแล้ว โอ้โหทำไมมันติดใหญ่เลยอ่ะพี่ฝน
โอ้ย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 ไอ้นี่มา
เขาอยู่ตรงไหน
ปืนปืนเขามีปืน เขามีปืนเขามีปืน
แย่แล้ว ทำไมตำรวจเป็นอย่างนั้นน่ะ
โดนสะกดจิตก็โดนสะกดจิต ตำรวจโดนสะกดจิต
โอ้ คุณตำรวจโดนสะกดจิต
เออคุณตำรวจโดนสะกดจิต
อ้าวแล้ว <laughs> เบรกติด
คุณตำรวจโดนสะกดจิตอะ
เอาละมาได้แล้วทุกคน
มาเร็วเข้าระวังลูกปืนนะ
ต้องระวังลูกปืนนะ
เออระวังลูกปืนให้ดีระวังลูกปืนให้ดี
นี่ นี่กระโดดหลบลูกปืนมาอย่างง่ายดาย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วลงท่อลงท่อ
เฮ้ย มีท่อด้วยเหรอเนี่ย
ลงท่อไปเลย เออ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 โอ้โดนกัปตันบล็อกอีกแล้ว มาเร็ว
มาแล้วพี่เอกลงมาอยู่ในท่อแล้วโอ้โหนี่จะบล็อกเราทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
มาเร็วเข้าต้องปีนท่อขึ้นไปเพื่อที่ได้เข้าไปเข้าไปในบ้านหลังนั้นน่ะ
มาพี่เอกตามแล้วพี่ฝนทำไมพี่ฝนไปคาอยู่ตรงรูขึ้นไปสิ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยเพื่อน
เออเออโอ้โอ้โอ้
โห เพื่อนเหยียบพี่เอกลงมา
โดนบล็อกตลอดเวลา
อืมเพื่อนเหยียบพี่เอกลงมา
เรามาถึงหน้าบ้านของด็อกเตอร์อีวิลกันแล้วอะ
นั่นไงมีรูปปั้นเขาอยู่ด้วย
ตอนนี้เราจะต้องรวมพลังแล้วก็เข้าไปต่อสู้กับเขาแต่ว่าเราจะต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าบ่อน้ำพุอันเนี้ยมันมีพิษ
ระวังนะพี่ฝนเมื่อกี้พี่ฝนก็โดดล้มไปทีนึงแล้วอ่ะ
มาเร็ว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 เข้าประตูกำลังจะถูกปิดเราจะต้องหาปุ่มกดเพื่อที่จะเปิดมัน
ฮะ ไหนล่ะปุ่มกด
นี่ไงเจอปุ่มแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนปุ่มพี่ฝนโอ้ปุ่มแอบอยู่นี่เหรอ
ปึ๊บ เร็วๆประตูเปิดแล้ว
ปึ๊บเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
รีบเข้าไป
ข้างในบ้านด็อกเตอร์อีวิล
บ้านด็อกเตอร์อีวิลโอ้โหมีอันนี้ด้วยอ่ะเป็นพรมลูกคลื่นเหรอ
แสดงว่าเขาม้วนไว้ไม่ดีต้องระวังสะดุดหกล้มนะทุกคน
ใจร้ายร้ายกาจมากเร็วๆเข้าด็อกเตอร์อีวิลกำลังไอ้นี่เราอยู่เลยรอเราอยู่แล้ว
สะดุดพรม มาแล้วใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
น่าจะใกล้ถึงแล้วเหรอมั้งเฮ้ยเราจะต้องกดปุ่มพวกนี้เหรอ
ปุ่มไหนอะ
ปุ่มพวกนี้อ่ะ
ปุ่มข้างบนเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราจะต้องหากลไกในการกดปุ่มให้เจอ
เหรอพี่เอกเห็นปุ่มใหญ่ข้างบนนี้ด้วยอ่ะ
ตรงนี้ก็มีปุ่มใหญ่ๆเหมือนกัน
พี่เอกเจอหนึ่งปุ่มข้างหน้าพี่ฝน
หนึ่งปุ่มข้างหน้าเหรอ
นู่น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 ข้างบนนู่นน่ะ ต้องกดสามปุ่มใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทิป Open the door
หนึ่ง ได้หนึ่งปุ่มแล้ว
ฮะเราต้องเลือกหนังสือบางอันน่ะให้มันแบบเลือกเสร็จแล้วมันก็จะเปิดไอ้นี่ได้ใช่ไหม
หนังสือบางอันงั้นเหรอ
อันไหนล่ะไอ้หนังสือบางอันนี่มันคืออันไหนอะ
หนังสือบางเล่มเหรออันไหนล่ะเนี่ย
เนี่ย click the correct book to open the door ต้องเป็นอันที่ถูกต้องเท่านั้นด้วย
อันที่ถูกต้องอันไหนล่ะทีเนี้ยหาไม่เจอ
อันไหนล่ะที่ถูกต้องอันไหนคือถูกต้องถูกต้องแล้วไม่ถูกใจ
หาไม่เจออะทำไงอะหรือว่ามันจะอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
เจอไหม มันมันต้อง มันต้องมีสักเล่มพี่ฝน
เดี๋ยวขึ้นเข้าช่องแอร์ตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่เอกมาเร็วตรงนี้มีที่กดปุ่มเหมือนกัน
ไหนอะ
โอ้โอ้โห เขาหลอกเราอะ
อะไรอะ เอาตายตุยเย่
เขาหลอกเรา
โอ้แล้วมันต้องสีอะไรก่อนล่ะ
ต้องสีฟ้าก่อน สีฟ้าแล้วก็มาสีเหลือง แล้วสีสีเหลืองอ่ะกดแล้ว นี่ไงอ๋อเขามีบอกอยู่ข้างหน้านี่เอง
บอกว่า ฟ้า เหลือง
เหลืองแล้วก็เหลืองใช่แล้ว
เหลือง <laughs>
เขามีบอกเราอยู่แล้วเราไม่ได้ดูเอง
เออบอกเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่ได้ดู
คราวนี้อ๋อนี่ไง พอเราไปกดตรงนู้นปุ๊บประตูนี้เปิดได้ปั๊บเลย
เอ้าทำไมเปิดได้เลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วมาเร็วด็อกเตอร์อีวิลยืนคอยเราอยู่แล้วเนี่ย
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วพี่ฝน
เราจะต้องจัดการเขา
จัดการได้ใช่ไหม
ไม่งั้น ไม่งั้นประชาชนของพวกเราจะต้องเดือดร้อน
เดี๋ยวทำไมตำรวจดูแปลกๆ
ตำรวจก็โดนยาพิษอะดิ ตอนนี้ มิสเตอร์โรบอกแมนเขาจะต้องการพลังของเขาคืนอ่ะเราจะต้องจัดการด็อกเตอร์อีวิลจัดการยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวเร็วเข้ามา
เอา มา
สู้กัน เออเออเออโดนบล็อก โดนบล็อกโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
มีปีศาจด้วยเหรอ
สั่นไปหมดเลย
มีปีศาจในนี้เหรอ
อือหืออือหือ
แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ
เราต้องรีบออกไปให้ได้
โอ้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 
โอ้โหพี่ฝนพลังเขาเยอะมากอันนี้เป็นพลังแนวไหนเนี่ย
เลเซอร์เหมือนกับว่ามันจะขยับได้นะ มาเร็วเข้าเร็ว
เฮ้อ ในที่สุด
รีบวิ่งไป
ก็หยุดบล็อกพี่เอกสักที
โอ้ยเลเซอร์ขยับได้จริงๆด้วย
อ้าว นี่วิ่งมา <laughs> ไม่รู้ว่ามีเลเซอร์นะเนี่ย
ฮึบ รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
มาแล้วพี่เอกตามมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ออกไปแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โอ้โดนบล็อกอีกแล้วเนี่ย
นี่เขาจะบล็อกไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
กัปตันบล็อกช่างร้ายกาจต้องหลบหนีกลวย ฮึบ ห้ามโดนกลวยแล้วปีนขึ้นบนฮอ
โอ้ยมาบล็อกอีกแล้ว
ปีนขึ้นฮอปีนขึ้นฮอ เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่เอกจะตามไปนะพี่ฝน พี่เอกโดนบล็อก
เร็ว เร็ว
ฮึบ
ปีนขึ้นฮอมาตามมา
มาแล้วอืมตึ๊บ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 ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปเร็ว อ้าวเดี๋ยวนี่เราตกลงมาเหรอ
อ๋อเมื่อกี้เราหล่นลงมาใช่ไหม
เราหล่นลงมาเหรอเอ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 อโอ้มาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วตามมารีบไป
โอ้ย นี่เราอยู่เราอยู่บนฮออ้าวไม่ใช่บนฮอพี่ฝนอ๋อฮอเอาเรามาส่งที่
ใช่ใช่
ไซต์งานก่อสร้าง เดี๋ยวก่อนนะแล้วใครเอาเหล็กมามัดลูกโป่งเนี่ย มัน <laughs> มันลอยมันลอยได้ด้วยเหรอโอ้ยนี่พี่เอกตายหรือไงทำไมพี่เอกลอยกลับมาที่เดิม
มันลอยได้ว่าลูกโป่ง พี่ฝนเจอกัปตันอีวิลแล้วอ่ะเขาอยู่ข้างบน
เจอเหรอ เจอแล้วเหรอ
ใช่เขาอยู่บนไซต์งานก่อสร้าง
พี่เอกกำลังมาใจเย็นนะทุกคน
ฮึบ
ฮึบอีกนิดเดียว
ฮึบ โหแถวนี้มีสีหกด้วย
ฮึบโอ้ย อ้า <laughs> ปุกปิก ทำไมปุกปิกไม่เอาปากงับไว้ให้พี่เอกหน่อย
เร็วๆพี่เอกเร็วๆ
ไม่ได้ พี่เอกกระเด็นตกลงไปข้างล่างสุดเลย
กระเด็นตกไปเลยเหรอ
เออ
นี่ไง ฮะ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 ดีแล้วมาถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบ เอาใหม่นะปุ๊กปิ๊กนะคราวนี้เราจะไม่ตก พี่เอกก็กระโดดให้มันสุดๆสิ นั่นไงได้แล้ว มาแล้วพี่ฝนพี่เอกตามมาแล้วกัปตันกัปตันบล็อกก็อยู่ใช่ไหม อยู่ตรงไหนเนี่ย
รีบขึ้นมาด้านบนเร็วเข้า
อีกนิดนึง ถึงแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้วตึ๊ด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 
มาเร็วพี่เอกมิสเตอร์โรบอกแมนอ่ะเขาให้เราไปกดปุ่มอันนั้นอ่ะ
เฮ้ย ปุ่มไหนอะ
ปุ่มนั้นเลยปุ่มนั้นเลยแต่ว่าถ้าเรากดไปแล้วเราจะต้องหนีให้ทันนะ
ต้องหนีใช่ไหม
ปึ๊บ ไปเร็วหนี
ฮึบ หนี
เร็วๆเราต้องหนีต้องหนีโอ้โหระเบิดมาแล้วพี่เอกเร็วๆยิงระเบิด
โอ้โหเขายิงอะไรใส่เนี่ยพี่ฝน
เขายิงระเบิดมาใส่เราเราต้องหนีเออพี่ฝนหนีไม่พ้นเหรอ
เออเฮือ โดนทั้งตัวเลยอ่ะทำไมยิงแม่นแท้
โอ้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยกระเด็น
แล้วแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
กดปุ่ม
เฮ้ยอ๋อกดแล้วมันกระเด้งเอา
ใช่ใช่ต้องไปกดปุ่มกดปุ่ม
อ๋อเราต้องไปกดปุ่มใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่กระโดดไปกดปุ่มพี่เอก
ได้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 กระโดด
กดให้ครบกดให้ครบ
กระโดดไปกดปุ่มนะ
ใช่ใช่กดได้สองอันแล้ว
เอ้ยนี่กดปุ่มนี้หนึ่งปุ่ม
อีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย อีกปุ่มหนึ่งอยู่อยู่ตรงนั้นตรงที่กระโดดไปด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
ทางนี้ทางนี้อีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้
อย่านะกัปตันอีวิล โอ้ยโหพี่เอกโดนอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่ฝนกดสำเร็จ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ของพี่เอกเหลืออีกหนึ่งอันพี่เอกต้องกระโดดกลับไปกดก่อน
กดสำเร็จแล้วอ่ะ
กดสำเร็จแล้วด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เรียบร้อยทุกคน
เออเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะตอนนี้เราเราสามารถหยุดด็อกเตอร์ที่ชั่วร้ายแล้วก็ช่วยช่วยโลกไว้ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหเราช่วยได้แล้วใช่ไหม
เออ ใช่แล้วเหนื่อย
โอ้
เหนื่อยมาก
ในที่สุดการเป็นฮีโร่ของเราหนึ่งวันก็ประสบความสำเร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแล้วคราวนี้เราจะไปไหนกันดีเนี่ย
เออ นี่ไงด็อกเตอร์อีวิลถูกจับทางนี้เร็ว
ถูกจับแล้วใช่ไหมเราจะไปดูเขาใช่ไหม
ใช่ถูกจับแล้วถูกจับแล้วนี่ไง
นี่เราจะไปดูเขาอึ๊บ
นี่ไง เออ
อึ๊บ
เออ
อึ๊บอ่าด็อกเตอร์ถูกจับแล้วสมน้ำหน้ากะลาหัวแตก
ต้อง สมน้ำหน้าซะเลยเออ
<laughs>
ในที่สุดวันนี้เราก็ เฮ้ยช่วยโลกเอาไว้ได้สักทีนะ
ใช่แล้วเขาให้อะไรเราเนี่ยพี่ฝน
ฮะ
ตรงนี้เขาบอกว่า ได้เหรียญตาอันเนี้ยหนึ่งอัน
ได้เหรียญตาอันนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ได้ได้แพดสีเขียวอันนึง
เออ
แล้วที่สำคัญคือความเร็วเราสามารถเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นงั้นเหรอ
ประมาณนั้นน่ะเร็วจริงว่าไม่รู้แต่ว่า
นี่นี่คือเร็วแล้วใช่ไหม
พี่เอกอยากจะใช้อันนี้ดูเหลือเกินว่ามันคืออะไรโอ้มันคืออันนี้นี่เอง
มันคือตัวลอยได้เหรอ
ใช่แล้วก็พี่เอกมาเจอของข้างบนหลังคาอีกหนึ่งอันด้วย
เจออะไรอ่ะ
ขึ้นไปดูสิ
เจออะไรเหรอ
นี่ไงพี่ฝน
ฮะ
นี่ไงขึ้นมาดิ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นเยอะเกินไป
อ้าวขึ้นเยอะเกินไปโอ้ยหล่นเลยอ่ะเอาใหม่โอ้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้ว
นี่เลย
มาแล้วได้อะไรมา
มันเป็นแบนเดดประเภท secret
อ๋อมันเป็นความลับงั้นเหรอ
ใช่
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
โอเค เรียบร้อยเราปกป้องบ้านเมืองไว้ได้แล้วนะ
เฮ้ย สุดยอดไปเลย
เฮ้ย